สวัสดีครับ สบายดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเบิดสุผู้สุคนเนาะ คลิปนี้ต้อมกาสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับผมมาไปเบิ่งความเป็นระเบียบของคนที่มาใช้บริการรถไฟฟ้านะครับผมนะเวลาเขาขึ้นรถไฟนะครับผมเขาก็จะไม่พูดไม่จาอะไรกันเลยนะครับผมนะถือว่าเป็นระเบียบสุดๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือว่านักท่องเที่ยวต่างชาติก็ตามนะครับผมที่มาใช้บริการรถไฟนะครับผมเดี๋ยวเราเขาเดี๋ยวเราไปเบิ่งไปชมกันนะครับผมว่าเอ่อจะเป็นจั่งใดนะครับผม
ประตูรถกำลังจะปิด กรุณาอย่ายืนกีดขวางบริเวณประตู ขอบคุณค่ะ Doors closing. Please stand back from the doors. Thank you. สถานีต่อไป สถานีพระรามเก้า Next station, พระราม nine. สถานีพระรามเก้า พระรามเก้า โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ พระราม nine Station. Please mind the gap between train and platform.
ประตูรถกำลังจะปิด กรุณาอย่ายืนกีดขวางบริเวณประตู ขอบคุณค่ะ Doors closing. Please stand back from the doors. Thank you. สถานีต่อไป สถานีเพชรบุรี ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป Airport Rail Link ได้ที่สถานีนี้ Next station Phetchaburi. Passengers can connect to the Airport Rail Link at this station. สถานีเพชรบุรี เพชรบุรี โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ Phetchaburi Station. Please mind the gap between train and platform. ประตูรถกำลังจะปิด กรุณาอย่ายืนกีดขวางบริเวณประตู ขอบคุณค่ะ Doors closing. Please stand back from the doors. Thank you.
ตอนนี้ต้อมก็มาถึง สถานีรถไฟ สามยอดนะครับผมเนาะ เป็นสถานีที่ลึกนะครับผม มีสามชั้นเลยนะครับ ภายในตัวสถานีก็จะมีภาพ ที่เขากำลังก่อสร้างนี่ครับผมสามารถศึกษาได้นะครับผม อันนี้ก็เป็น ชั้นศาลาที่หนึ่ง พาทุกคนขึ้นไปด้านบน ลึกมากนะครับผมสถานีนี้นะ สมัยแต่ก่อนนะครับผมนะเวลาเขา ก่อสร้างนะครับผมเขาก็ขุดเจอ สิ่งของโบราณต่างๆนะครับผมสถานีนี้ บางคนก็ ยังไม่รู้นะครับผมว่า ตรงนี้มันเป็นสถานีสามยอดนะครับผมเพราะว่า ด้านนอกของสถานีนั้น ไม่เหมือนกับสถานีรถไฟทั่วๆไปเลยนะทุกคนเพราะว่า มันคล้ายๆพวกร้านกาแฟยุคก่อนๆนะครับ เดี๋ยวต้อมก็จะพาทุกคนไปชมกันนะครับผมว่าหน้าตาของมันเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ก็เป็นทางออกที่หนึ่งนะครับผม นี่ครับผม ด้านหน้าเขาก็จะเป็น โครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มนะ นี่ ทุกคน นี่นะครับผม เวลาโครงการนี้สร้างเสร็จนะครับสามารถ เปลี่ยนสถานีได้เลยนะครับผมนะ รถไฟฟ้าสายสีส้มกับ เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินนะครับ โอ้โหเร่งก่อสร้างกันนะครับผมไปทุกคนเดี๋ยวเรา พาเดินไปโน่นทุกคนใครที่อยากจะมา เที่ยวนะครับผมนะมา เที่ยววัดสุทัศน์นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวต้อมก็จะพาเดินไปนะ ถ้าพี่พี่ เอฟ ซี คนไหนที่ เดินทางมาด้วยรถไฟนะครับผมนะบางคนอาจจะไม่รู้ว่ามันอยู่ใกล้กับวัดสุทัศน์นะครับผม นี่ครับผมนะ นี่ทุกคนด้านนอกของสถานีรถไฟสามยอดนะก็จะเป็นแบบนี้เลยทุกคนนี่ เป็นลายแบบนี้เลยนะ ตอนแรกๆที่ต้อมมาใหม่ๆนะครับผมนะต้อมก็ไม่เชื่อนะครับผมว่ามันเป็นสถานีรถไฟนะ แต่พอเข้าไปข้างในนะครับผมโอ้โห ต้องตะลึงเลยนะครับผมว่าเออเขาสร้างมาได้ไงนะครับผมการออกแบบนะ ดูทุกคนเนี่ย มันไม่เหมือนสถานีรถไฟเลยนะครับ เห็นไหมมันเหมือนอ่าสมัยก่อนๆเลยครับผมเนี่ยตึก นะครับเราออกประตูที่หนึ่งนะครับ แล้วก็จะเดินมาทางนี้เลยทุกคน ถ้านั่งบินมอเตอร์ไซค์ไปก็ประมาณยี่สิบบาทนะครับ แต่ว่าเราก็จะเดินนะครับผม เราก็เดินตามถนนเจริญกรุง ตรงนี้ก็จะมีป้ายรถเมล์ด้วยนะครับ ตึกย่านนี้เป็นระเบียบมากทุกคน เป็นระเบียบมากนะครับผมนะสายไฟก็แนบกับตึกด้วยทุกคน ถ้าไม่มีสายไฟแล้วก็ทาสีตึกใหม่น่าจะสวยด้วยครับถนนเส้นนี้ นี่เป็นป้ายรถเมล์ของ ผู้ว่าชัชชาตินะครับผมนะนี่ออกแบบมาเป็นแบบนี้เลยทุกคน ประหยัดพื้นที่มาก ถ้าใครไม่ออกประตูที่หนึ่งก็ออกประตูที่สามก็ได้นะครับผมนะ ก็จะโผล่มาตรงจุดนี้เลยทุกคนก็จะมีวินมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็รถตุ๊กๆนะครับผมนะไว้ให้คอยบริการนะครับ ถ้าเรานั่ง วินมอเตอร์ไซค์นะครับผม ไปหาวัดสุทัศน์ก็แค่ยี่สิบบาทเองนะครับ ไม่แพง นี่ครับผม เดินมาตรงแยกนะครับผมแล้วก็ เลี้ยวขวานะครับผมถึงแยกแล้วก็เลี้ยวขวา นี่ ทางที่จะไป วัดสุทัศน์นะครับ วันนี้อยู่ที่ลานคนเมืองนะครับผมก็จะมีงานนะครับ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายซะด้วยนะครับผมนะทำให้นี่ครับผมผู้คนนี้ที่เดินดูข้างหน้าต้อมนี้กำลังจะมุ่งหน้าไป ตรงนั้นนะครับผม วันนี้ก็จะเป็น วันสุดท้ายของงานเกี่ยวกับ อะไรพวก Netflix นี่แหละทุกคน พวกตัวการ์ตูนโกโกวานะครับผมนะพวกดิ้นพวกเล่นเกมนั่นแหละทุกคน เกมลังนั่นแหละ นี่นะครับ ดูโล่งตามากถนนเส้นนี้ทุกคน แล้วก็จะข้ามฝั่งไปฝั่งนั้นนะครับผมนะถ้าเดินฝั่งนี้มันก็จะ แดดร้อนนั่นเองทุกคน นี่ครับผมนะต้อมก็ข้ามมาแล้วนะครับ นี่ครับ ตรงนี้เขาก็ จะทำทางเท้าใหม่นะครับผม ตรงตามกำแพงวัดสุทัศน์นะครับ นี่คือบรรยากาศทางที่จะไปงานนะครับผม ลวดลายอยู่แจ๋วนะครับผมมาทางเท้าเลยครับ เป็นลายแบบนี้นะครับผมเขาก็จะเทแล้วก็จะ วาดลวดลายนะครับ ตรงนี้รถก็สามารถเอามาจอดได้นะครับผมเห็นเขาจอดหลายคันอยู่นะ นี่ครับ น่าจะจอดได้นะครับผม ตรงนั้นก็จะเป็นสวนสมเด็จย่านะครับ ฝั่งด้านนั้น นี่ครับเด็กๆก็ น่าจะ มีเป้าหมายเหมือนกันกับเรานะครับผม ร้านขายน้ำทุกคน น้ำเจ๊กฮวยทุกคนแล้วก็น้ำต่างๆ
น้ำเปล่า
มีร้าน ค้าด้วยทุกคนแถวนี้นี่ นี่ทุกคน นั่งซิวเลยทุกคน โอ้โหเสร็จไวทุกคนนะ เออเสร็จไวมาก นี่ครับผม ทางเท้าใหม่นะ ลายมันน่าจะแบบนี้นะครับทุกคน คล้ายๆกับหินหินอ่อนนะครับเป็นสีแบบนี้ มันแบบดูเหมือนว่ามันไม่สะอาดนะ <laughs> ลายมันทุกคน อันนี้ก็จะเป็นวัดสุทัศน์นะครับผม นี่ทุกคนวัดสุทัศน์ แต่เราก็จะไม่เข้าไปนะครับผม เราก็จะเดินตรงไปโน่นทุกคน ไปเสาชิงช้านะครับ นี่ใครที่อยากจะมากราบไหว้ขอพร อยู่ที่วัดสุทัศน์ก็มาตามที่ต้อมเดินมาได้นะครับผมนะ ง่ายๆ ถ้าใครไม่สะดวกเดินนะครับ ก็จะมีรถตุ๊กๆ แล้วก็ รถวินมอไซค์นะครับผมนะก็สามารถอ่าขึ้นมาได้นะครับผมนะ ถ้านั่งวินมอไซค์ก็ประมาณ ยี่สิบ บาทนะครับผม แต่ว่าตุ๊กๆนี้ไม่ทราบนะครับผมว่าราคามันเท่าไหร่นะ ก็เป็นมาสำหรับคลิปนี้ต้อมกาสิได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อก็ฝาก พี เอฟ ซี นะครับผม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะ เพื่อเป็นกำลังใจเราทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ